กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมฮิมุระไทยเคนชินก็มีงาน limited rare item สองสัญชาติมานำเสนอให้ เพื่อนพี่น้องชาวไทยที่รักสายคมทุกๆท่านนะครับ ดาบตัวนี้จะเป็นดาบคาตานะมาในเหล็กสปริงสเปคนะฮะเหล็กสปริง เก้าสองหกศูนย์ ตรงสเปคงานแบรนด์สายเลือดซามูไร ไร้ค่ายไร้นายรุ่นหกนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าดาบเล่มนี้คือเหล็กสปริง เก้าสองหกศูนย์ เปิดคมพิเศษใบมีดโกนและปัดเงากระจกใสปิ๊งวิงวับ มาชมกันเลยครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะว่าสเปค สองสัญชาติเป็นยังไงแบบไหนก่อนอื่นเรามาดูความสวยใสของใบดาบและความคมของใบดาบ และความยืดหยุ่นของตัวใบกันได้เลย เอาละครับทีนี้เราก็จะมาทำการ ดัดใบดาบให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า ใบดาบเราสามารถโค้งงอและยืดหยุ่นได้คืนรูปได้โดยไม่เสียรูปนะจ๊ะ
อย่าหวั่นไหวกับจิตที่หวาด ความสูญเสียคืออนิจจัง แต่ความกลมเกลียวคือกำลัง ใจหลายลอย ที่แยกกันอยู่ เมื่อนำมารวมสนิทแนบเป็นใจเดียวกันแล้ว ข้าศึกนับพัน ก็จะเอาชนะได้
เห็นไหมครับว่า ใบดาบสามารถคืนรูปได้ไม่คดไม่งอและใบก็ยังใสเหมือนกระจกปิ๊งวิงวับใช้บีบสิวแทนกระจกได้เลย แล้วมาดูชุดประกอบกันดูนะครับว่า ใบคาตานะเล่มนี้จะอยู่ในชุดโคชิระเอะและชุดประกอบดาบไทยแบบนี้เลยนะครับ นี่คือชุดประกอบดาบหลวงไทยสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นดาบระดับขุนนางเลยนะครับชุดประกอบอีกชุดหนึ่งก็เราจะสามารถถอดใบจาก คาตานะนะฮะในชุดโคชิเรเอะมาใส่ในชุดดาบไทยแบบนี้ได้เลยใครชอบก็เตรียมเงินในกระเป๋าเอาไว้และติดต่อสอบถามทางร้านไทยเคนชินของเราเข้ามาได้เลยจากราคาปกติสะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทวันนี้เอาไปเลยโปรโมชั่นพิเศษท้าลมหนาวลดเหลือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทั่วประเทศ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  เท่านั้น